อดีตรองผู้ว่ากทมไม่ทน เสนอปลดชัชชาติไม่ห้ามม็อบลงถนน วันนี้ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลตำรวจโทอำนวย นิ่มมโน อดีตรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวหัวข้อ ปลดได้หรือไม่ ผู้ว่ากทมกับม็อบต้านการประชุมเอเปก สองพันยี่สิบสอง ระบุว่าศูนย์รวมประชาชน ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ยื่นเรื่องถึงกระทรวงมหาดไทยเสนอให้ปลดนายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนปัจจุบันออกจากตำแหน่ง ด้วยเหตุกล่าวหาว่าอยู่เบื้องหลังหนุนหลังหรือให้ท้ายเบาที่สุดก็คือทำตัวเป็นผู้ว่าเฉย ไม่ใช่จ่าเฉย ไม่ดำเนินการใดๆ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปห้ามปราม โดยการห้ามทับไม่ให้ผู้ชุมนุมออกสถานที่จัดชุมนุม เพื่อไม่ให้เคลื่อนย้ายออกจากสถานที่ชุมนุมด้วยการเข้าไปห้ามปรามอย่างจริงจังจนเป็นที่ประจักษ์หรือทำตามที่ตนเองถนัดด้วยการไลฟ์สดเพื่อเป็นการห้ามปรามก็ตามที ในฐานะที่กระผมเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และรับผิดชอบหน้างานทางด้านนี้ ประกอบกับเคยรับราชการตำรวจที่รับผิดชอบดูแลข้อกฎหมายเรื่องการชุมนุมสาธารณะ ยิ่งไปกว่านั้น กระผมเป็นผู้ร่วมยกร่างพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันจึงขอแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้โดยสุจริต การชุมนุมสาธารณะจะกระทำได้ต่อเมื่อจะต้องแจ้งการชุมนุมต่อเจ้าหน้าที่โดยมีรายละเอียดที่จะต้องแจ้ง เช่น วัตถุประสงค์การชุมนุม วัน เวลา สถานที่ที่จะทำการการชุมนุม ลักษณะการชุมนุม แกนนำการชุมนุมหรือผู้ประสานงาน ข้อเรียกร้อง และเมื่อถึงกำหนดจะต้องยุติการชุมนุมทันทีห้ามเคลื่อนย้ายการชุมนุมออกจากสถานที่ที่แจ้งการชุมนุม เช่น สถานที่ชุมนุมเป็นลานคนเมืองของกรุงเทพมหานคร ก็ต้องชุมนุมอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวเท่านั้น ห้ามการเคลื่อนย้ายผู้ชุมนุมออกจากสถานที่ดังกล่าว ถ้าฝ่าฝืนจะถือว่าเป็นการทำผิดเงื่อนไขของการชุมนุม ส่วนผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่ลานคนเมือง และก่อนจัดสถานที่ชุมนุมมีการประกาศอย่างชัดเจนว่าจัดสถานที่นี้ให้ผู้ชุมนุมใช้ โดยประกาศออกสื่ออย่างชัดเจนแต่เมื่อผู้ชุมนุมทำผิดเงื่อนไข เคลื่อนย้ายการชุมนุมออกนอกสถานที่ เคลื่อนย้ายไปตามถนนกีดขวางการจราจร และไปก่อเหตุรุนแรงขึ้น ทั้งผู้ว่ารองผู้ว่าลดหลั่นกันลงไป มีหน้าที่ที่รับผิดชอบ จะต้องมีหน้าที่ห้ามปรามผู้ชุมนุม ที่กำลังจะกระทำหรือกระทำผิดเงื่อนไขอย่างไร หรือไม่ เพราะถ้ามีหน้าที่แล้วไม่ปฏิบัติในที่นี้คือผู้ว่าเฉย แต่เท่าที่เห็นเพียงแค่การไลฟ์สด เพื่อห้ามปรามผู้ชุมนุมกระผมก็ยังไม่เห็นที่พูดตรงนี้ก็เพราะกระผมติดตามผลงานของท่านผู้ว่าท่านนี้มาโดยตลอด เพราะกระผมเป็นหนึ่งในคะแนนที่เลือกท่านด้วยความหวัง ที่จะเห็นอนาคตของคนกรุงเทพมหานครที่ดีขึ้นกว่าเดิม ด้วยหวังว่าท่านคงมาทำงานให้กับคนกรุงเทพอย่างแท้จริง เหมือนกับคนกรุงเทพอีกล้านคนที่ลงคะแนนให้กับท่านนั่นแหละครับ พลตำรวจโทอำนวยกล่าว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand